พบกับรายการสาระความรู้ด้านการเกษตร ที่ให้ความรู้เคียงคู่ชุมชน ติดตามเราได้ที่ Facebook และ YouTube ศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติ NAETC ในรายการ KU คู่ชุมชน
ผมตามจริงๆอ่ะผมตามข้าวนี่ตั้งแต่อาจารย์อะไรที่เขาเป็นเขาเป็นผู้ใหญ่อ่ะ
ผมบอกว่ามีมีเยอะด้วย
อ่า อ่า
เพราะว่าเพราะว่าลาวมาเรียนกับผมสามเดือนขึ้นไป
อบรมไปรอบนึงแล้วเมื่อวันอาทิตย์พูดจบเราถามว่าแล้วจะทำตามผมไหมเนี่ย ไม่เห็นมีใครพยักหน้าสักคนเลย นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่ากรมกรมการข้าวเขาก็พยายามพยายามรณรงค์อยู่เนาะเพราะว่าน้ำไม่พอใช้นะครับแต่ว่า ถึงจะมีน้ำเนี่ยบางทีก็อาจจะทำไม่ได้นะครับก็ลองลองดูผมมีสองเคสให้ให้ดูวันนี้ก็คือเคส ของที่ทำแบบครบเต็มรูปแบบเลยนะครับของเปียกสลับแห้งที่ของกลุ่มชาวนาวันหยุดคุณลุงคุณป้าเคยได้ยินไหม กลุ่มชาวนาวันหยุดนะครับ น่าจะอยู่แถวปทุมธานีนะนะครับว่าทำแบบเต็มรูปแบบเปียกสลับแห้งมีขั้นตอนวิธีการทุกอย่างเป๊ะนะครับแต่ข้อเสียมันคือ มันเยอะมากละเอียดมากนะครับซึ่งพอพูดไปเนี่ยบอกโอ้ไม่ทำแล้วขี้เกียจทำแบบเดิมดีกว่าหว่านข้าวปลูกข้าวเหมือนเดิมดีกว่าเพราะตรงนี้มันจะมีอะไรขั้นตอนเยอะนะครับเพราะฉะนั้นกรมวิชากรมการข้าวก็เลยลองลองเปลี่ยนแบบบ้างนะครับโดยทำแบบผมนี่แหละกับทีมงานที่มอเกษตรเนี่ยนะครับว่า เอาลองเปลี่ยนแบบให้มันง่ายขึ้น นะครับง่ายขึ้นแล้วก็วัตถุประสงค์หลักอันเดียวก็คือทำไงให้ ประหยัดน้ำนะครับทำไงให้ประหยัดน้ำแต่ข้อแม้อยู่ข้อเดียวของการทำเปียกสลับแห้งคือต้องอยู่ในเขตชลประทาน อ๋อถ้าเขตน้ำฝนน่ะพอน้ำมันแห้งแล้วจะให้มันสลับมาเป็นเปียกใหม่อ่ะมันทำไม่ได้นะครับก็เลยต้องต้องอยู่ในเขตชลประทานแล้วมีน้ำหรือว่าที่แถวนั้นมีแหล่งน้ำที่พอเพียงสำหรับสำหรับการเติมน้ำเข้าไปนะครับก็จะเป็นการประหยัดน้ำแต่อย่างอย่างสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้ถ้าเกิด จะทำเนี่ย เออผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจะทำได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันไม่มีน้ำเลยมันก็ทำเปียกสลับแห้งไม่ได้อยู่ดีนะครับหรือ ท่านประยุทธ์บอกว่าเปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นได้ไหม หลังนา ก็มันไม่มีน้ำอ่ะเราจะไปปลูกอะไรอีกอ่ะใช่ไหมผมก็คิดอยู่ผมก็เถียงในใจผมไม่กล้าเดี๋ยวโดนไปปรับทัศนคตินะครับมันก็ไม่มันก็ปลูกอะไรไม่ได้นอกจากอาจจะมีถั่วเขียวบ้างใช่ไหมที่ที่สามารถปลูกได้แค่หกสิบวันอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่า อย่างที่เขาบอกว่าปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สี่เดือนอยู่ในแปลงนาข้าวอ่ะแล้วไม่มีน้ำอ่ะ แล้วชลประทานไม่ปล่อยน้ำมามันก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพราะถ้าเกิดไม่มีน้ำเลยเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็จะลองลองพูดให้ฟังดูนะครับว่าจะสนใจมากน้อยแค่ไหนแต่ก่อนก่อนจะเข้าเปียกสลับแห้งเนี่ยก็ อ๋อลืมไปลืมแซวบอกว่าชั่วโมงสุดท้ายไม่มีอะไรแจกนะ เพราะว่ามันมันไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรนะครับ มันเป็นวิธีการเฉยๆว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้แล้วมันจะได้อะไรนะครับ มันไม่มีอะไรแจก ผมไม่มีอะไรแจกนะครับผม ซื้อก็ไม่มีขาย เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย มันเป็นเทคโนโลยีที่แบบลุงกับป้าต้องไปใช้ทำเอง เพราะฉะนั้นผมไม่มีอะไรแจกจริงๆนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันอ่ะมาดู นะครับ อันนี้ให้ข้อมูลให้ข้อมูลเป็นความรู้ทั่วๆไปก่อนว่ามันเป็นไงข้าวเนี่ยตอนแรกผมบอกโอ้โหประเทศไทยปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกข้าวได้เยอะมากเลยนะครับ แต่ว่าจากข้อมูลที่ที่ออกมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเนื้อที่เก็บเกี่ยวเราเนี่ยเยอะจริงๆอันดับหนึ่งเลยประเทศไทย เทียบกับคู่แข่งเพื่อนบ้านเราเวียดนามพม่าฟิลิปปินส์ แต่มาดูฝั่งนี้ ผลผลิตต่อไร่เรา ต่ำสุดเลยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสี่สี่ประเทศด้วยกันเนี่ยนะครับมันมีปัจจัยหลายๆอย่างเนาะที่ที่มันทำให้เกิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ นี่สรุปจากกรมการข้าวที่เขาสรุปให้มาไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะครับ แต่ว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นให้ให้ให้ฟังก่อนนะครับ ก็คืออันที่หนึ่งภัยธรรมชาตินะครับ ซึ่งมันก็เกิดที่มาของไอเปียกสลับแห้งนี่แหละนะครับ ว่าเฮ้ยแล้วภัยธรรมชาติภัยแล้งเนาะภัยแล้งมาสองสองปีละปีหน้ารอลุ้นเอานะครับเมื่อกี้ลุงนั่งข้างหลังบอกเฮ้ยปีหน้าไม่แล้งเดี๋ยวเรามาพนันกันมาลุ้นดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็น้ำท่วมอ่ะปีห้าสี่ล่าสุดห้าสี่แต่ว่าปีห้าห้าน้ำท่วมภาคกลางก็ยังเจออยู่นะครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็นทำให้ผลผลิตเสียหายไม่ใช่แบบผลผลิตลดนะผลผลิตเสียหายหมดเลยนะครับ เก็บไม่ได้ ความอุดมสมบูรณ์ของดินต่ำอ่าเมื่อกี้มีปุ๋ยขี้อะไรนะ ขี้หมูแล้วนะครับ ปุ๋ยขี้หมูมีขี้อะไรเยอะแยะไปหมดนะครับจีนยังใช้ขี้คนได้เลยนะอ่ามีโรคนะครับ เรื่องโรคการระบาดของโรคต่างๆนะครับ ซึ่งไอตัวเปียกสลับแห้งเนี่ยมันจะจัดการเรื่องโรคได้ด้วย จริงไม่จริงเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องเรื่องของแมลงด้วยโดยเฉพาะเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ เพราะว่าถ้าว่าเวลาปลูกปกติทั่วไปที่เราปลูกก็คือน้ำขัง ตลอดเวลานะครับ ไอตัวพวกโรคแมลงมันชอบอยู่ในที่ชื้นๆแฉะๆตลอดนั้นมันก็เป็นที่มาของการระบาดของโรคแมลงได้นะครับ อีกเรื่องนึงคือเรื่องปัญหาพันธุ์ข้าว อันนี้ผมช่วยอะไรไม่ได้ต้องถามกรมการข้าวนะว่าจะมีพันธุ์ที่แบบดีๆ พันธุ์บริสุทธิ์แบบปลูกแล้วไม่เป็นไรเนี่ยมีไหมนะครับ ก็ต้องรอดูแล้วก็เรื่องของคุณภาพหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ คราวนี้ให้ดูให้ดูน้ำ อันนี้น้ำปีล่าสุด ข้อมูลเพิ่งสิบเอ็ดธันวาเนี่ยเพิ่งไปเอามานะครับ ของเขื่อนเราอยู่แถบภาคตะวันตกนะครับ ก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ เหมือนเหมือนเกณฑ์น้ำมันเนาะสีเขียวคือเต็มถัง สีแดงคือน้ำมันจะหมดนะครับ แล้วถึงธันวาเนี่ย ส่วนใหญ่อยู่ประมาณกลางๆถังแล้ว นะครับ ยังเหลือเวลาถึงหน้าฝนอีก ห้าเดือน อ่ะห้าเดือนนะครับห้าเดือนก็รอลุ้นว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับว่า กรมชลประทานเขาจะจัดการน้ำได้ยังไงบ้างในการเปิดหรือปิดน้ำนะครับมันมีปัญหาถึงผมด้วยเหมือนกันว่าผมก็ปลูกข้าวไม่ได้ในที่นี้เหมือนกันนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยอันนี้น้ำในสี่เขื่อนใหญ่ๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับพื้นที่เราแต่ให้ดูในภาพรวมนะครับว่า เอ่อภูมิพลสิริกิติ์แควน้อยบำรุงแดนป่าสักชลสิทธิ์นะครับเหลือประมาณประมาณสี่ร้อยล้านลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นก็สั่งแล้วท่านประยุทธ์สั่งบอกห้ามปลูกข้าวนาปัง ไม่มีใครเชื่อหรอกใช่ไหม แต่นี้ก็ปลูกหมดแล้วผมขับรถมาจากกรุงเทพทุกวันก็ขึ้นใหม่แล้วนะครับกำลังกำลังข้าวงอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครเชื่อก็เราเอาลุ้นกันเอาเองว่ามันจะมีไหมแต่แถวผมตรงนี้ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีตลอดเวลาเนาะนะครับว่าหรือว่ามันไม่มีก็ไม่รู้เนาะ นะครับอันนี้อันนี้คือเรื่องของน้ำกับข้าวนะครับให้ดูให้ดูเบื้องต้นแบบไม่มีรูปให้ดูแล้วตัวหนังสือเยอะแต่ว่าเดี๋ยวผมพูดแบบ สรุปสรุปให้ดูเพื่อจะมาประยุกต์ใช้กับเรื่องของเปียกสลับแห้งก็คือน้ำเนี่ยจริงๆแล้ว ข้าวต้องการน้ำระยะไหนมากที่สุดนะครับเขาก็แบ่งเป็นสี่ระยะคือระยะกล้า ระยะแตกกอแล้วก็ระยะออกรวงผสมเกสรแล้วก็ระยะเก็บเกี่ยวนะครับงั้นกรมการข้าวก็บอกว่าระยะกล้าเนี่ย ความต้องการน้ำของข้าวเนี่ยไม่ได้เยอะหรอกนะครับก็แค่แฉะๆพื้นดินเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นระยะเจริญเติบโตทางลำต้นก็คือแตกกอแตกกอสูงสุดเนี่ย ก็ใช้น้ำไม่มากเหมือนกัน นะครับไม่จำเป็นต้องมีน้ำมากเลยนะครับก็ สามารถให้ข้าวมันโตต่อไปได้โดยที่ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ช่วงที่ ข้าวต้องการน้ำเยอะที่สุดก็คือช่วงที่มันสร้างรวง นะครับก็คือข้าวเริ่มตั้งท้องจนถึงผสมเกสรติดเมล็ดช่วงนั้นเนี่ยขังน้ำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนที่ต้องบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งมันก็จะไปเจอกับข้าวนาปังใช่ไหมครับก็คือถ้าเกิดปลูกตอนเนี้ย ปลูกตอนเนี้ยน้ำยังยิ่งอยู่อยู่ประมาณกลางถังน้ำมันเนาะนะครับมันออกดอกออกรวงประมาณกุมภามกรากุมภาประมาณนั้นนะครับมันก็จะเสี่ยงละที่จะไม่เจอน้ำในช่วงเนี้ยนะครับเพราะตรงนี้ก็ระวังเอาไว้ละกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ช่วงสุกแก่สุดท้ายก็คือ น้ำค่อยๆลดลงนะครับเพื่อรอการเก็บเกี่ยวก็คือไม่ต้องการน้ำมากแล้วเหมือนกันนี่คือหลักๆของการจัดการน้ำของ ของทางวิชาการนะครับที่เขาแนะนำเอาไว้นะครับแต่ว่าที่เราปลูกกันอยู่ตรงนี้คือเราขังน้ำ ตลอดเวลาใช่ไหมครับตั้งแต่ หลังหว่านใช่ไหมครับแล้วก็พองอกขึ้นมาแล้วก็ขังตลอดจนถึงเมื่อไหร่ครับถึงจะเริ่มไม่ขังน้ำ ผมผมไม่รู้ผมผมวันนี้ผมสอนสังฆราชผมก็ถามมันด้วยเหมือนกันว่า ทำนาปกติเนี่ย เริ่มเอาน้ำเข้านาเนี่ยตอนไหน รอให้มันออกรวงแล้วก็ยังขังน้ำอยู่ไหมครับหรือว่าปล่อยแล้วให้มันแห้ง
ข้าวเหลืองไส้ร่วง
นะครับโอเคนะครับแล้วก็เนี่ยมันก็จะมันก็จะอยู่ตลอดเวลาจนถึงใกล้ๆจะเก็บเกี่ยวแหละ
ร่วง อืม
เพราะว่าถ้าถ้าไม่ให้แห้งก็คือรถรถเกี่ยวข้าวเข้าไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าถ้าใช้แรงงานคนก็ต้องมันก็แฉะนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อกี้เนี่ยกรมการข้าวหรือว่า คนที่ทำเรื่องเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า ช่วงที่เป็นการแตกกอเนี่ยมันไม่ต้องมีน้ำตลอดเวลาก็ได้ไหม นะครับให้มันปล่อยให้มันแห้งบ้างก็ได้ซึ่งการปล่อยให้น้ำมันแห้งในนาเนี่ยมันมีข้อดีหลายๆข้อเดี๋ยวลองดูแล้วเชื่อไหมนะครับเพราะว่าผมก็ทดลองมาแค่สองครั้งสอง สองฤดูนะครับงั้นถ้าถ้าลุงลุงป้าป้าอยากจะลองทำดูพิสูจน์ว่ามันจริงไหมเนี่ยก็ลองดูว่ามันจริงหรือเปล่านะครับงั้นเปียกสลับแห้งเนี่ย ภาษาชาวบ้านเรียกว่าแกงข้าว แกล้งข้าว นะครับแกล้งข้าวของของชาวนาวันหยุดเขาบอกว่าแกล้งข้าว นะครับเขาบอกว่าเป็น เป็นการจัดการน้ำในการทำนาในเขตชลประทานนะบนการทำนาในเขตน้ำฝนทำไม่ได้ นะครับแล้วก็สามารถลดการใช้น้ำในนาได้โดยมีการปล่อยให้น้ำเข้าแปลงนาจนถึงระดับน้ำท่วมขังที่ระยะหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยปล่อยให้มันแห้งลงไปใต้ดิน ถึงอีกระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูว่ากี่เซนหรือกี่เซนนะครับหลังจากที่มันปล่อยลงไปถึงใต้ดินสักพักหนึ่งนะครับก็ใส่น้ำเข้าไปใหม่ให้มันกลับไปที่เดิมนะครับงั้นวิธีการเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถลดปริมาณการใช้น้ำ ในแปลงนาได้นะครับแล้วก็จะมีผลในเรื่องของการเจริญเติบโตของข้าวด้วยว่าข้าวมันจะแข็งแรงขึ้นนะครับ อันเปียกสลับแห้งนะครับแกงข้าวเนี่ย ในงานทดลองก็บอกว่ามันลดมันลดการใช้น้ำได้ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเทียบกับการทำทำนาโดยทั่วไปนะครับปกติถ้าถ้าวัดน้ำในแปลงนาเนี่ยก็ใช้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่แต่ถ้าใช้แบบแกงข้าวคือเหลือ แปดร้อยหกสิบ อย่างเป็นต้นนะครับแต่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าพวกลุงป้าๆหรือพี่ๆสนใจเรื่องของปริมาณน้ำไหม เพราะบอกว่าถ้ามันมีน้ำ เต็มตลอดในคลองชลประทานเรื่องอะไร วงเล็บกูจะไปรดน้ำทำไม ใช่ป่ะก็มีน้ำวิ่งอยู่ตลอดเวลาแล้วจะมานั่งคอยดูน้ำขึ้นน้ำลงทำไมก็ถ้ามีน้ำก็ใส่น้ำเข้าไปได้ตลอดใช่ไหมครับไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน นะครับแต่ว่าในในแบบนี้ก็คือมันดูโดยภาพรวมเนาะโดยภาพรวมว่า มันช่วย เรารักษาทรัพยากรน้ำในประเทศเราได้ให้มันให้มันลดลงนะครับลดลงแล้วก็ใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับแต่ว่า ในในงานทดลองนี้ในแปลงทดลองเนาะทำไมต้องมีกล่องด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายทีหนึ่งนะครับแต่ว่าทำจริงไม่ต้องมีกล่องนะไม่ต้องมีกล่องแบบนี้นะครับแต่ว่าต้องมีท่อนี้นะครับก็เรียกว่าท่อวัดน้ำในนาข้าวนะครับก็คือเราก็ฝังท่อเข้าไปนะครับฝังท่อไปในแปลงนาสุ่มสักประมาณ สามสี่ จุดนะครับ อันนี้ผมข้ามไปแล้ว แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวค่อยดูว่าทำยังไงนะครับอันนี้คือของ ชาวนาวันหยุด กลุ่มชาวนาวันหยุดนะครับจริงๆคนทำหัวหน้ากลุ่มมันเป็นคูโบต้า เป็นเซลล์คูโบต้า ชื่อคุณสุภชัยผมผมจำนามสกุลไม่ได้นะครับก็ไปรวมกลุ่มกันแล้วก็มาลองทำนะครับเขาบอกว่าการแช่ น้ำในนาตลอดเวลาเนี่ยมันมีผลเสีย มันมีผลเสียก็คือมัน มันทำให้เกิดข้าวไม่กินปุ๋ย จริงเปล่า อ่อนแอต่อโรค จริงไหมข้าวแตกกอน้อย นาหล่มแมลงเข้าทำลายสุดท้ายต้นทุนเพิ่มเพราะว่าต้องไปซื้อ ไอ้ปุ๋ยเยอะๆใส่ปุ๋ยเยอะๆใส่สารเคมีเยอะๆนะครับฉีดสารเคมีเยอะๆแล้วก็การจัดการแปลงนาลำบากผลผลิตต่ำนี่คือ ความเห็นของเขานะครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ที่เขาบอกว่าเขาก็นั่งคิดนะว่าเฮ้ยแล้ว เมื่อก่อน ไม่รู้ว่าตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายทวดตั้งแต่ไหนไม่รู้แหละทำไมต้องขังน้ำในนา ทำไมต้องขังน้ำในนาผมผมเกิดมาไม่ทันก็สงสัยว่าทำไมต้องขังน้ำในนา
ก็ในน้ำมีปลาในนามีข้าว
อ่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวแต่ว่า เดี๋ยวนี้ในนายังมีปลาอยู่ป่ะครับผมไม่แน่ใจ ไม่มีแล้วมีแต่หนูใช่ไหมแล้วตรงนี้ไม่รู้จะขังขังน้ำไว้ทำไมแต่ว่าเขาคิดออกว่า มันขังเพื่อคุมหญ้าอย่างเดียวป่ะ ก็คือคุมหญ้าไม่ให้วัชพืชไอ้หญ้ามันขึ้นได้ในแปลงนาใช่ไหมครับแล้วคุมหญ้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมันก็ก็ไอ้หญ้าที่มันไม่ได้เป็นหญ้าน้ำไม่ไม่ได้เป็นพืชน้ำอ่ะมันก็ไม่ขึ้นนะครับมันก็ทำแค่นี้เองจริงๆในในการปลูกข้าว นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือมันต้องมีไอ้ท่อวัดน้ำเนี่ยนะครับท่อวัดน้ำหรือว่าไอ้ชาวนามือถือเขาเรียกว่าท่อแกนข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแกนข้าวไงเดี๋ยวผมบอกอีกทีนึงนะครับแล้วตามรูปก็คือเขาบอกว่าประโยชน์คือมันช่วยช่วยลดโลกร้อน มันเพิ่งหนาววันนี้เองเนาะวันแรก เดือนธันวาคมสิบเจ็ดแล้วเนาะจะปีใหม่แล้ววันนี้เพิ่งหนาว หนาวแบบไม่หนาวสุดขั้วด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ป้องกันนาหล่มลดการใช้น้ำทำนาช่วยเพิ่มผลผลิตนะครับตรงนี้น่าสนใจเนาะช่วยเพิ่มผลผลิตถ้าทำได้เนี่ยไอ้ลดน้ำเนี่ยคุณลุงป้าอาจจะมองไม่เห็นภาพชัดเพราะว่าถ้าเกิดมีน้ำไหลมาตลอดก็อย่างที่บอกก็คือมันก็ขังตลอดได้ไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับนี่ท่อไอ้ตัวท่อเนี่ยนะครับ เขาทำไงนะครับเขาบอกว่าให้ฝังอยู่เหนือดินเนี่ยสูงประมาณห้าเซน นะครับนี่คือคือตามทฤษฎีก่อนนะแต่ว่าเราสามารถประยุกต์ได้ห้าเซนคืออะไรก็คือเวลาเราให้น้ำอ่ะเราก็ให้น้ำเต็มแปลงไปถึงห้าเซนปกติ ตอนเอาน้ำเข้านาเคยวัดไหมครับ ไม่เคยหรอกใช่ไหมประมาณเท่าไหร่ ไม่รู้อ่ะก็ดูเอาพอใจอ่ะเอาพอใจก็พอแล้วอ่ะนะครับแต่นี่ก็คือกำหนดว่าห้าเซนนะครับแล้วก็ทำทำเจาะรูไว้ที่ท่อใต้ดินห่างกันประมาณห้าเซนติเมตรนะครับฝังลงไปนะครับงั้นเวลาน้ำมันลดลงไปในในใต้ดินเนี่ยน้ำจากในในนาเนี่ยในดินนาเนี่ยมันก็จะไหลเข้าไปในท่อเนี่ยมันก็จะเห็นว่าระดับน้ำใต้ดินมันเหลือเท่าไหร่นะครับปกติตามที่เขาแนะนำก็คือสิบห้าเซน ลดลงไปได้ประมาณสิบห้าเซนแล้วก็เติมน้ำกลับเข้าไปใหม่นะครับงั้นช่วงที่มันกำลังลดจากศูนย์เนี่ยก็คือที่ระดับดินเนี่ยลงไปที่สิบห้าเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ดินเริ่มแห้งแล้วดินเริ่มแห้งมีประโยชน์อะไรเดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะครับแล้วท่อตรงนี้เขาก็แนะนำบอกว่าท่อใช้ความยาวยี่สิบห้าเซนเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วแล้วก็เจาะเจาะรูรอบๆเนี่ยห่างกันห้าเซนติเมตรนะครับเพื่อดูน้ำทีละห้าเซนห้าเซนห้าเซน นะครับแล้วก็สภาพท่อก็เป็นท่อเอฟลอนธรรมดาแล้วก็ฝังลงไปใน ในดินนานะครับในในแปลงที่เราอยากจะทำนะครับ นั้นก็ฝังลงไปนะครับ ถ้านาเรียบสม่ำเสมอก็หนึ่งท่อต่อไร่ก็พอแล้วนะครับหนึ่งท่อต่อไร่แต่ตรงเนี้ยมันมีปัญหา คืออีตรงห้าเซนเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นมาระดับน้ำผิวดินเนี่ยปกติถ้าผม ถ้าผมไม่ผิดเนี่ย ผมเฉลี่ยเฉลี่ยดูเนี่ยน่าจะสักสามสิบเซนถึงยี่สิบห้าเซนเนาะที่ทำกันอยู่ตอนนี้ขังกันอยู่นะครับก็ดูให้มันให้มันขึ้นมาสักประมาณฝ่ามือกว่าๆใช่ไหมครับแต่ว่าวิธีเนี่ยเขาบอกว่าห้าเซนเองห้าเซนแค่นี้เอง ข้อยุ่งยากสำหรับห้าเซนคืออะไร เวลาลุงเตรียมดินอ่ะถ้าพื้นที่มันไม่สม่ำเสมอไม่เรียบอ่ะ นะครับมันก็จะมีดินที่มันขึ้นมาที่ไม่โดนน้ำแต่ดินที่อาจจะลึกลงไปที่มันลึกกว่าห้าเซนนะครับนี่คือข้อจำกัดข้อหนึ่งที่เวลาไปแนะนำแล้วบอกว่าเฮ้ยไม่เอาหรอกเตรียมดินยากอ่ะห้าเซนแล้วทำไงให้พื้นมันสม่ำเสมอหมดนะครับอันกรมการข้าวก็บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องห้าเซนก็ได้ขอให้ประหยัดน้ำก็คือทำตามแบบเดิมก็ได้จะสิบเซนสิบห้าเซนยี่สิบเซนหรือเอาที่สบายใจเลย เอาที่สบายใจก่อนก็ได้ว่าเอาเท่าไหร่ที่แบบเคยทำก็ได้นะครับไม่ต้องห้าเซนก็ได้แต่นี่คืออย่างที่ผมบอกนะถ้าอันนี้ช่วงนี้คือชาวนาวันหยุดก่อนที่เขาทำคือเขากำหนดมาตรฐานว่าห้าเซนเพราะว่าจะได้ประหยัดน้ำมากที่สุดนะครับประหยัดน้ำมากที่สุด คราวนี้มาดูแนวความคิดของกลุ่มชาวนาวันหยุดเรื่องของข้าวนะเรื่องของข้าว นะครับแล้วก็มันจะเป็นที่มาของไอ้เนี่ยแกงข้าวเนี่ยนะครับ ข้อหนึ่งถูกต้องหรือเปล่าข้าวไม่ใช่พืชน้ำ ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นอะไรนะบัว ไม่ได้เป็น อะไรอะที่เป็นตบผักตบชวาอะไรเงี้ย ข้าวไม่ใช่พืชน้ำ ข้าวเป็นพืช ธรรมดาเลยปลูกบนดินธรรมดาไม่ต้องพืชน้ำเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ทนต่อน้ำท่วมขัง จริงเปล่าเชื่อไหมครับ ไม่รู้นะถามผมถามกลับไปว่าเชื่อไหมแต่ถ้าข้าวไม่ใช่พืชน้ำ งั้นถ้าเกิดไปดูไปเที่ยวเชียงใหม่ไปเที่ยวเชียงรายยังมีข้าวที่จะปลูกบนดินได้โดยที่ไม่ต้องน้ำขังก็มีอยู่นะครับเป็นข้าวไม่ต้องใช่พืชน้ำนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าก็ที่มันแช่ไว้ในน้ำเนี่ยเพราะคุมวัชพืชแต่เมื่อกี้ที่ป้าบอกเอ้ยมันมีเมื่อก่อนไงมันมันเลี้ยงปลาด้วยแต่มันเลี้ยงปลาไม่ได้ฉีดยาเข้าไปมันตายหมดแล้วนะครับมันอาจจะวัตถุประสงค์ของคนรุ่นเก่าๆว่าบอกว่าเฮ้ยมันขังน้ำไว้ในนาเนี่ยมันทำอะไรอีกได้เยอะ นะครับแต่ว่าตอนเนี้ย มันทำได้เพื่อเพื่อคุมหญ้าเท่านั้นเองนะครับแล้วบอกว่า อันนี้คืออันนี้คือที่ชาวโลกเขาตำหนิเรานะข้อนี้ เขาบอกว่าเราเป็นตัวทำให้โลกร้อน เพราะว่าการขังน้ำในนาข้าวนานๆเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดก๊าซมีเทน ก๊าซมีเทนคืออะไรก๊าซที่มันจุดติดไฟได้ง่ายๆนะครับ แต่ว่ายังไม่ต้องไปลองเอาไฟแช็กจุดที่นาข้าวดูนะมันไม่ติดหรอกเพราะมันปริมาณน้อยมากนะครับแต่ว่าการสะสมขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันก่อให้เกิดโลกร้อน เพราะฉะนั้นการทำเปียกสลับแห้งเนี่ยมันก็ทำให้สามารถลดก๊าซมีเทนในนาข้าวได้แต่ว่านี่เป็นเรื่อง ที่ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรามากแต่บอกบอกประโยชน์เอาไว้ว่ามันสามารถลดก๊าซได้นะครับแล้วก็ความชื้นในแปลงนามากก็คือน้ำท่วมขังเนี่ยมันก็เป็นที่อยู่ของโรคแมลง ศัตรูข้าวต่างๆนะครับ ก็ อันนี้คือแนวคิดของเขานะครับไม่รู้ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ ส่วนประโยชน์ ประโยชน์ของการจัดการน้ำในนาแบบเปียกสลับแห้งก็คือ ถ้าน้ำในนามันต่ำหรือมันแห้งช่วงที่มันแห้งเนี่ย ตัวความชื้นที่โคนกอข้าวเนี่ย นะครับมันก็จะ ต่ำด้วยนะครับแล้วก็ บางทีอุณหภูมิผิวหน้าดินเนี่ยมันก็จะสูงสูงต่ำๆเพราะมีน้ำแห้งน้ำแห้งไปเรื่อยๆ แมลงไม่ชอบ นะครับเหมือนเราอ่ะร้อนร้อนเย็นร้อนเย็นสลับกันไปเดี๋ยวก็ไม่สบายเหมือนกันแมลงไม่ชอบนะครับแล้วก็ต้นข้าวไม่อวบน้ำนะครับต้นข้าวไม่อวบน้ำถ้าเกิดเจอเปียกสลับแห้งนี่คือเริ่มแกล้งข้าวแล้วไม่ให้มันอวบน้ำมาก แล้วถ้าอวบน้ำมากเนี่ยเกิดอะไรขึ้น หักง่ายล้มง่ายนะครับเพราะว่ามันฉ่ำน้ำเกินไปเสร็จไอตัวตัวน้ำที่อยู่ในต้นข้าวมันเยอะเกินไปแล้วมันก็หักมากเกินไปนะครับแล้วอีกอันนึงก็คือเพลี้ยกระโดดมันก็เข้าไปถ้ามันอวบน้ำแต่ถ้าเป็นแบบไม่อวบน้ำ นะครับเหมือนคน อ้วนเหมือนกันเป็นโรคเยอะใช่ไหมคนผอมๆไม่ค่อยมีโรคหรอก นะครับคนผอมๆไม่ใช่ผอมแบบผอมกระหล่องนะผอมแบบ smart นะไม่ค่อยมีโรคอย่างเงี้ยนะครับเพลี้ยกระโดดก็ไม่ค่อยชอบนะครับและอีกอันนึงก็คือเรื่องของ รากข้าว แล้วเวลาหน้าดินมันมันแห้งนะครับดินก็จะแตกออกมาเป็นร่องใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาดินมันแตกเนี่ย รากมันได้ออกซิเจน นะครับมันมันเหมือนกับพืช ดินทั่วๆไปเลยคือ มันต้องการออกซิเจนในการหายใจ ดังนั้นข้าวที่อยู่ในน้ำตลอดเวลา มันไม่ได้หายใจเลย หรือมันหายใจด้วยออกซิเจนที่อยู่ในน้ำเพียงนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเวลาข้าวหน้าดินมันแห้งเนี่ยออกซิเจนมันเข้าไปได้ รากมันได้ออกซิเจนมากมันก็สามารถ เพิ่มปริมาณรากได้นะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของมันนะครับแล้วก็บอกว่าในดินแห้งเนี่ยนะครับพอมันแห้งปุ๊บเนี่ย มันเหมือนข้าวเราไปแกล้งข้าวไงบอกว่าข้าวมันเฮ้ยมันน้ำไม่มาแล้วเว้ยจะตายแล้วนะครับก็ต้องเร่งสร้างรากเพื่อให้มันมากขึ้นนะครับแล้วก็ ทำให้มีการแตกกอที่ดีขึ้นด้วยนี่คือแกล้งข้าวตามที่ของกลุ่มชาวนาวันหยุดเขาบอกไปนะครับ ข้อดีต่อไม่เกิดนาลมเพราะว่านาดินมีเวลาเซ็ตตัว นะครับลดปริมาณน้ำในแปลงนาลงได้นะครับดูแลทำงานได้ง่ายเดินเข้าไปแปลงได้ง่ายๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงตอนดินแตกเนี่ยนะครับปกติลุงหว่านปุ๋ยเออหว่านปุ๋ยตอนไหน ตอนสองครั้งป่ะหรือสามครั้งตอนนี้ ใส่ปุ๋ยสามสองหรือสามครั้งใช่ไหม นะครับตอนหว่านปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยมันไปตกที่น้ำหรือตกที่ดิน ตกที่น้ำในนาข้าวหรือตกที่ดินในนาข้าว ใช่ไหมเวลาน้ำขังเนี่ยนะครับปุ๋ยที่ลงไปมันเจอน้ำด้วยงั้นปุ๋ยก็จะลายอยู่ในน้ำนะครับการที่ปุ๋ยลายอยู่ในน้ำเนี่ยคิดว่า มันจะลงไปหารากได้เร็วกว่าหรือว่าตอนที่หน้าดินมันแตกแล้วหว่านปุ๋ยลงไปอ่ะปุ๋ยมันลงไปตามรอยแตกอ่ะ นะครับงั้นที่บอกว่ามันกินปุ๋ยไม่ดีที่บอกข้อเสียตอนแรกเนี่ยก็คือปุ๋ยอ่ะมันละลายอยู่ในน้ำถามว่ารากข้าวได้ปุ๋ยไหมได้ปุ๋ยแต่ได้ปุ๋ยช้าและได้ปุ๋ยน้อยแต่ถ้าดินมันแห้งแล้วมันแตกปุ๊บเนี่ย ไอ้เมล็ดไอ้เมล็ดเมล็ดปุ๋ยที่เราหว่านลงไปเนี่ยมันก็วิ่งไปตามร่องที่มันแตกแล้วพอเราให้น้ำกลับเข้าไปใหม่ปุ๋ยมันก็ละลายอยู่ในดินนะครับแล้วก็รากก็กินกินได้ดีกว่านะครับก็ทำให้ ต้นข้าวมันแข็งแรงขึ้นเนาะนะครับแต่ข้อเสีย ไม่ใช่ข้อเสีย ข้อลำบากอีกอันนึงที่เวลาอธิบายแล้วไม่อยากมีคนทำคือ ของของชาวนาวันหยุดนะนี่คือเขาไม่ใช้สารเคมีกำจัดวัชพืช เขาใช้ hand weeder ก็คือใช้มือใช้คนเนี่ยไถไปตามร่อง นะครับไถไปตามร่องเพื่อฆ่าหญ้าอ๋อลืมบอกไปถ้าเป็นชาวนาวันหยุด ต้องปลูกแบบนาดำนะครับต้องปลูกแบบนาดำ ซึ่งแถวเนี่ยผมไม่เห็นใครปลูกนาดำ ใช่ไหมนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นนาหว่านเอานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกอันนึงนะครับที่ที่มันเป็นปัญหาอยู่ว่าพอไปส่งเสริมแล้วไม่ค่อยมีใครอยากทำเพราะว่าเฮ้ยถ้านาดำโอ้โหต้องไปจ้างเครื่องปลูกข้าวมาปลูกใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ถ้าแบบที่ดูแถวๆนี้น่าจะเป็นนาหว่านส่วนใหญ่ นะครับข้อดีต่อเนี่ยเยอะมากเลย นะครับต้นข้าวจะโตด้านข้างก็คือการแตกกอมากขึ้น นะครับแล้วก็ทำให้ข้าวไม่ยืดตัวหนีน้ำแล้วเวลามีน้ำเนี่ยบางทีข้าวมันจะยืดตัวขึ้นมาแล้วก็พอมีพายุมีลมฝนปุ๊บเนี่ยมันก็หักมันล้มนะครับอันนี้คือข้อดีอันหนึ่งนะครับลดก๊าซมีเทนพูดแล้วนะครับอีกอันนึงก็คือพวก ธาตุอาหารในดิน ปุ๋ยในดินที่มันมีอยู่ก่อนหน้านี้บางทีมันมันจะเกิดประโยชน์ได้ก็ต่อเมื่อมันมี สิ่งมีชีวิตในดินที่มันสามารถย่อยสลายแล้วก็ ปลดปล่อยมาเป็นปุ๋ยได้แต่ว่าถ้ามีน้ำเนี่ยไม่มีออกซิเจนอย่างที่บอกหรือว่ามีออกซิเจนน้อยเนี่ยไอ้พวกสิ่งมีชีวิตในดินพวกนี้มันไม่ค่อยทำงาน นะครับงั้นการย่อยสลาย สารอินทรีย์วัสดุในในดินมันก็ไม่ดีนะครับมันก็การปลดปล่อยไม่ดีแต่ถ้าปล่อยให้ดินแห้งเนี่ยนะครับมันก็สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารได้มากขึ้น นะครับ เนาะแล้วก็อันนี้ลดปริมาณการใช้น้ำเราพูดไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้ตั้งคำถามเนาะปัจจัยที่มีต่อปริมาณการใช้น้ำเมื่อกี้ผมให้ยกตัวอย่างของของงานงานนึงก็คือลดไปได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถามว่าในแต่ละพื้นที่มันสามารถลดน้ำได้เท่ากันไหมไม่เท่ากันเดี๋ยวมีตัวอย่างท้ายๆให้ดูนะครับมันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่แล้วก็ชนิดดิน ก็คือถ้าเป็นดินทรายมันก็แห้งเร็ว ลุงอาจต้องขยันมากขึ้นก็ต้องไปเติมน้ำมันบ่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นดินเหนียวมันก็ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆแล้วก็การสลับแห้งอาจจะอาจจะน้อยครั้งกว่าดินทรายอย่างนี้เป็นต้น อากาศอากาศแล้งนะครับอากาศแล้งแดดจัดอากาศร้อนเนี่ยน้ำระเหยเร็วนะครับก็ต้องมีการสลับน้ำเปียกสลับแห้งบ่อยขึ้นแล้วก็พันธุ์ข้าวก็คือระยะการเจริญเติบโตการแตกกอการ ดูดน้ำการดูดธาตุอาหารของแต่ละพันธุ์ไม่เท่ากันนั้นจะมาแบบเป๊ะๆเลยได้ไหมว่า พันธุ์ ลดเปียกสลับแห้งจะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ตอบไม่ได้แต่ตอบได้แค่ว่ามันลด มันลดการใช้น้ำและผลผลิตไม่ลดลงเท่านั้นเองนะครับ นี่ข้อจำกัด นะครับข้อจำกัดในการทำเปียกสลับแห้งแล้วบอกว่า ทำได้ในพื้นที่ที่ควบคุมน้ำได้ก็คือพื้นที่ชลประทานเมื่อกี้พูดไปแล้วเหมือนกัน ไม่เหมาะกับดินเค็มนะครับอย่างกำแพงแสนในวิทยาเขตเนี่ยดินเค็มทำเปียกสลับแห้งไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาปล่อยให้มันแห้งปุ๊บเกลือที่อยู่ใต้ดินเนี่ยมันจะขึ้นมานะครับพอเกลือมันขึ้นมาปุ๊บข้าวก็ตายเพราะว่าข้าวทนเค็มไม่ได้แต่ถ้าปลูกแบบน้ำขังตลอดเนี่ยน้ำมันจะดันดันเกลือที่อยู่ใต้ดินเนี่ยไม่ให้มันขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เป็นสาเหตุที่ปลูกปลูกข้าวในกำแพงแสนถ้าใช้น้ำขังตลอดถึงแม้จะมีดินเค็มเกลือก็ไม่ขึ้นมาเพราะว่ามีน้ำดันอยู่แต่ถ้าปล่อยให้แห้งเมื่อไหร่ปุ๊บมาทันทีเลยนะครับขึ้นมาทันทีเลยเพราะฉะนั้นในดินเค็มทำเปียกสลับแห้งไม่ได้ นะครับแล้วก็ การที่จะทำเปียกสลับแห้งทำไม่ได้ในช่วงข้าวตั้งท้องอย่างที่บอก นั่นก็คือมันทำได้เฉพาะช่วงต้นกล้ากับช่วงที่แตกกอนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่มันก็สามารถประหยัดน้ำได้เนาะนะครับแล้วก็ดินที่เหมาะก็คือดินที่ไม่เผาตอฟางข้าวนะครับเพราะมันจะมีอินทรีย์วัตถุนี่คือส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่อันนี้ให้ดูรูปของชาวนาวันหยุด เขาก็บอกว่าที่สำคัญที่สุดคือเตรียมแปลงนาให้ สม่ำเสมอซึ่งอย่างที่ผมบอกก็คือมันมันทำได้ยากนะครับให้มันเรียบปุ๊บนะครับแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ที่เขาทำแล้วเราอาจจะต้องยุ่งยากถ้าเราจะทำตามแบบนี้เป๊ะๆก็คือการใช้แหนแดงในการคุมวัชพืชนะครับอย่างที่บอกเขาไม่ใช้สารเคมีแต่วัชพืชแต่เขาใช้แหนแดงในการคุมวัชพืชนะครับเพราะว่าแหนแดงที่อยู่ตามตามน้ำบนน้ำที่อยู่ในร่องข้าวเนี่ย มันพรางแสงมันหญ้ามันก็ไม่สามารถขึ้นได้หรือว่าเวลาปล่อยให้เดี๋ยวมีรูปให้ดูนะครับปล่อยให้น้ำมันแห้งไอ้แหนแดงก็จะไปติดคุมอยู่กับพื้นดินนะครับหญ้าก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันอันนี้คือข้อดีของการใช้แหนแดงแล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งของแหนแดงคือมันสามารถ ตรึงไนโตรเจนในอากาศเพื่อมาใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ อีกอันหนึ่งที่เขาเพิ่มขึ้นมา อยากลองทำไหมเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดนะครับบอกว่าแปลงนาดำเนี่ยหลังปักดำสี่สัปดาห์เนี่ยปล่อยเป็ดลงไปได้เลยนะครับเพื่อว่าหนึ่งกินค่าค่าหญ้าได้ด้วย กินหอยเชอรี่ได้ด้วยนะครับกำจัดแมลงในแปลงนา ก็มีคนสงสัยเฮ้ยแล้วมันไม่เหยียบต้นข้าวแล้วมันไม่กินต้นข้าวอ่ะ ก็ไปดูมาแล้วมันไม่กินอ่ะ ผมไม่รู้เป็ดไม่ชอบข้าวอ่ะไม่กินข้าวอ่ะมันไม่กินจริงๆนะครับไม่กินข้าวนั้นก็มันก็เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่งก็คือส่วนมากเป็ดไล่ทุ่งก็จะอยู่อยู่แล้วใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใส่เข้าไปได้แล้วก็ไอตัว rotary weeder เนี่ยก็คือหน้าตาแบบนี้นะครับจับแล้วก็เดินไถไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันเพิ่มความเหนื่อยเนาะ นะครับเพิ่มความเหนื่อยนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นคูโบต้ากำลังทำอยู่ทำเป็นเครื่องจักรกลแล้วก็นั่งขับแล้วก็
ไอ้ ไอ้ไอ้ตัวที่ว่าใส่นี่คือใส่หญ้าไม่ให้ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่หญ้าครับใส่หญ้าไม่ให้ขึ้นนะครับก็ใส่ไปตอนนี้ก็มีเครื่องจักรที่แบบ สิบแถวอ่ะ
เคยเห็นนะ
นั่งขับแล้วก็สิบแถวฟืดไปอย่างเงี้ยนะครับกำลังมีอยู่แต่ว่าตอนนี้ที่เขาเป็นแบบแบบคนแรงงานคนก็ใช้ตัวนี้อยู่ นะครับ
อืม
เนาะ มี rotary weeder เป็ดไข่ในร่องนานะครับ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้เริ่มมีแล้วเนี่ยไอ้ที่ตัวที่เป็นเครื่องจักรนะครับที่ ที่เป็น rotary weeder ก็วิ่งเข้าไปในในร่องได้โดยใช้เครื่องจักรกลใช้น้ำมันดีเซลนะครับแต่ว่ายังไม่ไม่มีออกขายนะครับก็ลองทดลองอยู่แล้วก็เลี้ยงเป็ดเนี่ยเขาบอกเนี่ย เลี้ยงเป็ดอายุประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หลังการมีการปักดำสองสัปดาห์นะครับเลี้ยงเป็ด ได้ปุ๋ยด้วยนะครับมูลเป็ดเป็นปุ๋ยนะครับสี่สิบตัวต่อไร่ กินเพี้ยกินหอยกินข้าวร่วงหล่นไข่เป็ดเอามาทำเป็นอาหารนี่คือ อันนี้แบบ ระดับจินตนาการสุดยอดอะแบบเกษตรกรก้าวหน้าใช่ไหมถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ
เดี๋ยวมาต้องกิน
เนาะ นะครับนั้นพื้นไอผลผลิตข้าวเนี่ยเขาบอกว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรเขาบอกขึ้นกับต้นต่อพื้นที่รวงต่อพื้นที่อะไรก็คือการแตกกอถ้าแตกกอมากก็